มาดูสีโฮมโปรกันนะคะ โฮมโปรโฮมโปร โฮมโปรโฮมโปรอะไรคะ ไม่ได้เดินห้างเลย เดินสักหน่อยนะ มาดูอะไรสวยๆงามๆเนาะ ดูสีดูสีรีโนเวทบ้าน ค่ะ
ไปเอาตัวนี้หน่อย
ให้เห็นว่าเรามาช้อปปิ้งไง อ้าวเดินผิดที่ นี่น้องมันเอาสีสีสี สีสีค่ะสี
ไอ้ดีสองคนละเหมาไม่มา
โฮมโปรโฮมโปร
รวมบิลเลยไหมฮะ
คะ อันไหนจ๊ะ อันนั้นแยกค่ะแยก ว่ามันเป็นคนละส่วนไงคนละส่วน อันนั้นของพี่รถเข็นแรกอ่ะอีกบินหนึ่ง
ใช่ใช่
ซื้อของโฮมโปรค่ะ พอแล้วพอแล้วอุ้ย นี่ค่ะ ลุยลุยค่ะล้างก่อนเนาะล้างก่อนแล้วก็ลงสีรองพื้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอแห้งแล้วก็ลงสีรองพื้นเสร็จแล้วก็ทาสีจริง รอดูนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปว่าสีออกมาจะเป็นเช่นไร <laughs> เออเนาะ
ทาสีไง ทาสีทาได้
บ้านหลังนี้ก็30 กว่าปีแล้วค่ะ
ไม่ทาสี
ต้องลุย อันนี้กำลังล้าง
มันทำไม่ได้แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ถ้าจะเปลี่ยนใหม่อ่ะต้องเปลี่ยนใหม่
รั้วก็จะทำใหม่นะคะ รั้วนี้ก็จะรื้อพรุ่งนี้รื้อรั้วใช่ไหมคะ พรุ่งนี้รื้อรั้วใช่ไหมคะ รั้วก็ทำใหม่นะคะ ตอนนี้เอามะม่วงหน้าบ้านออกแล้วรู้สึกโล่งๆแล้วก็ร้อนๆนะคะ แต่ว่ากลางคืนลมเย็นดี ลมเย็นดี
เอาอีกแบบ